ก็ในวันนี้ทุกคนผมจะพามาจับ GPS น้องทุเรียนนะครับผม
เราหมอบดูดีกว่า
ครับสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผม The สกายนะทุกคนเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผม ทำอะไรวะ ก็ในวันนี้ทุกคนผมจะพามาจับ GPS น้องทุเรียนนะครับผม ซึ่งมีหลายคนอยากรู้ไงซึ่งผมก็ไม่เคยจับใช่ไหม
อ่า
ผมไม่เคยจับน้องGPS น้องทุเรียนเลยนะทุกคนนี่นะทุกคนก็จะเป็นน้องทุเรียนแล้วมาดูอะไรข้างหลังหน่อยนะ ก็คือคันนี้ทุกคน เครื่องเดิมๆนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะเครื่องเดิมๆนะครับผมแบบว่าเราไม่ได้ modify อะไรเลยทุกคนนี่เป็นทุกอย่างคือส่วนมากผมจะทำแบบ ชอบแบบเดิมๆไงไม่ค่อยชอบทำใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าสไตล์ผมแบบชอบเดิมๆมันจะทนกว่านะทุกคนนะก็มาดูสเตอร์หลัง เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะสเตอร์หน้าเป็นสเตอร์ทด1:1แล้วก็สเตอร์ข้างหลัง เป็น54ฟันโซ่เป็น T8F นะครับผมก็ ในวันนี้เดี๋ยวเรามารู้กันว่าเครื่องตัดหญ้า เก่าๆห้างๆเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเอามาเท้าความไอ้รถคันนี้ก่อน
รี อ่า
เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ คือแบบว่ายังไงมันพังมานะทุกคนนะใช่มันพังมาแล้วก็เอาไปทำมา
อ่า
modify อะไรใหม่แต่ว่าไม่ได้ขยายลูกนะคือลูกเดิมของมัน40มิลนะใช่ลูกเดิมเครื่องตัดหญ้ามัน40มิล นี่เลยไอ้คาบูก็คาบูเดิมนะไม่ใช่คาบูอันนั้นด้วย ไม่ใช่คาบูเหลี่ยมไอ้คาบูผ้าปั๊มอ่ะอันตอนนี้เป็นคาบูเดิมนะทุกคนนี่เห็นไหม
อืม
เครื่องเดิมๆทุกอย่างเดิม ดูขนาด arm ก่อนแล้วก็เห็นไหมไกลๆดูแบบขนาด arm อ่ะ
อ่า
arm ถือว่าต้องดูด้านนี้นี่ต้องดูด้านนี้ มันจะแบบว่า คล้ายๆแบบ arm รถเชงใช่ไหม
อ่า
ไม่เชิงนะนี่มันจะไม่ได้ยาวมากนะคุณ ถือว่า rate กำลังดีประมาณนี้นะ ถ้าแบบว่ารถเชงปุ๊บล้อตรงเนี้ยเนี่ยมันต้องมาติดตรงนี้เลยนะ เนี่ยล้อตรงนี้มันต้องมาติดตรงนี้เลย ก็โอเค เดี๋ยววันนี้มาจับ GPS ให้ดูว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่ทุกคนเราเดามาก่อนนะว่าคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ ส่วนตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตั้งแต่ทำคันนี้มายังไม่เคยจับ GPS เนาะ
อ่า
ใช่ตั้งแต่ทำมาในปีเนี่ยเดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียงให้ดูก่อนนะ เสียงหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน บอกก่อนว่าคันนี้นะทุกคนลูกสูบมันหลวมนะทุกคนคือกำลังอัดไม่มี ใช่เห็นไหมเดี๋ยวผมบิดให้ดูนะ ได้บิดให้ดู กำลังอัดมันหายนะทุกคนมันหายกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะ นี่เดี๋ยววันนี้ให้อันนี้ขับเช่นเดิม
เฮ้ย
ใช่เพราะว่า ผมขับไม่เป็นไงเดี๋ยวขับให้ไอ้ตากล้องขับนะไอ้นิกนะ
ครับ
ให้มันขับรถมันนี่แหละว่ามันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่เฮ้ยมันคิดว่าวิ่งได้เท่าไหร่วะ
100 กว่าจีครับ
เฮ้ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
ผมก็ไม่รู้นะ เฮ้ย
เฮ้ย
รถแรงรถแรงผมคิดว่าน่าจะประมาณเอาแบบจริงๆจริงๆจังๆนะ
ทำไม อืม
60 บวก 60 บวกก็ถือว่าดีละเพราะว่าไอ้เครื่องตัวนี้แม่งมันหลวมแล้วอ่ะทุกคนแบบว่าลูกสูบมันหลวมกำลังอัดต้นไม่มีเดี๋ยวลองให้ใหม่อีกที เนี่ยเห็นไหม แต่ก่อนอ่ะมันจะไปเร็วกว่านี้เนาะ
อ่าใช่ใช่
แต่ก่อนมันบิดปุ๊บมันจะไปเลยโอเคไปแล้วเราไปจับเลยดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวให้นิกใส่หมวกกันน็อกนะทุกคนให้ไอ้ตากล้องนี่แหละใส่หมวกกันน็อกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราว้าไปเจอกันในกล้องเลยดีกว่าไป
ครับตอนนี้ก็มาถึง จุดเริ่มจับ GPS ของเราแล้วนะฮะทุกคนนี่เลย พอตอนนี้ก็ได้เรียบพร้อมเรียบร้อยแล้วทุกคนเฮ้ยหมามาจากไหนวะ เอาไปว่าเราจับเลยดีกว่า อ่ะสตาร์ทเลยก่อน ไป เริ่มแล้วทุกคน ขับโคตรชิลเลยว่ะ เฮ้ยทุกคน มาว่ะ ใช่ ทุกคน อย่ารถเครื่อง หมอบลงดีกว่า เฮ้ย รถเพื่อนได้ยินมาถึงนี่เลยนะได้กลิ่นมาถึงนี่เลยนะ มันเราหมอบดูดีกว่า
ไอ้เหี้ยตกตะลุก ไอ้สัตว์ตกตะลุกไอ้เหี้ยโอ้ยแหวะ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่อ่ะ ปิดดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ได้เท่าไหร่นะ
ได้67
เฮ้ยใช่เหรอไหน
นี่
ไหน เฮ้ยทุกคนแรงนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ตอนไปมันได้แค่
ได้เท่าไหร่
58เองอะ
58เองเหรอ
ตอนกลับมาแบบหมอบด้วยมั้ง
หมอบด้วยอ๋อมันเลยได้เพิ่มขึ้น
ใช่ อ่า
เย้ทุกคนสภาพนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่ดูเจ้าของรถฮะดู คนขับเองหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่นี่
40บวกครับ
ใช่เหรอความหนักหนักไงหนัก 40เองเหรอ
อ่า
เฮ้ยหนัก40ได้อยู่นะ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะว่าลูกสูบมันหลวมแล้วนะ คือแบบกำลังอัดมันไม่มีแต่ว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
โอเค
เมื่อกี้ไปค่ายเอ้ยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ61เอ้ย67ใช่ไหม
อ่าใช่
เฮ้ย แรงอยู่นะ แรงอยู่
แรง
ซึ่งคันนี้ เราไม่ได้จับ GPS แล้วแบบ หนึ่งแหละเราขับบ่อยมากใช่ไหม
อ่า
ขับแบบว่าใช้งานบ่อยด้วยทุกคนจนตอนนี้ลูกสูบหลวมละกำลังอัดต้นไม่มีอย่างที่ผมบอกไปนะแต่ว่ามันจะไหลไปอยู่นะ มันจะไหลไปอยู่นี่รูปทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเครื่องตัดหญ้าเก่าฮะที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเครื่องตัดหญ้าอะไรนะ
อ่า
เก็บซากมาใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่เอาไปทำใหม่แบบว่าโอ้โหเละตุ้มเป๊ะมากตอนที่แบบเครื่องตัวนี้มันพังนะทุกคนแล้วก็มาทำเป็นรถ น้องทุเรียนนี่แหละนะทุกคนหรือได้แค่นี้ก็ถือว่า work ก็แหละนะ แค่นี้ก็พอละเดิมๆมันเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าทำอะไรมาน่าจะประมาณ80บวกเลยใช่ถ้าเราไปทำมาน่าจะ80นะแต่ได้เท่านี้ก็ถือว่า
เฮ้ย
สุดยอดแล้วนะแรงเกินแบบไอ้เครื่องตัดหญ้าแล้ววิ่งได้แค่นี้อ่ะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็
อ่า
ใครอยากให้จับคันไหนก็เม้นต์กันมาได้นะแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะทุกคนไปแล้วนะครับผมแล้วก็เจ้าของช่องคันนี้มีไหมเนี่ยรถคันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
มีครับ ช่องเดือนนี้ครับ
ช่องเดอะนิกใช่ไหม
อ่า
ก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนนี่รถมันนะที่ถือกล้องอยู่ตอนนี้
อ่ะ
ก็โอเคทุกคนไปแล้วนะครับผม มาจับ GPS ดูละสำหรับคนที่อยากลองน้องทุเรียนฮะ แรงไหม โอเคไปไม่ไปสักทีไปแล้วทุกคนบาย